โอเคนะครับและขอกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็เข้าสู่เกม Minecraft แล้วครับผม เย้ฮูฮูนะครับวันนี้ก็กลับไปแล้วสำหรับเกม Minecraft เช่นเคยในวันนี้แล้วมากันในสังเวียน jujutsu นั่นเองครับผม ก็หลังจากที่ห่างหายกันไปสักพักนะครับในวันนี้เนี่ยเราก็กลับมาในสังเวียนอีกครั้งหนึ่งนะครับผมซึ่งวันนี้จะดูเรามาใน map เมืองนั่นเองครับผมนะเห็นไหมเราเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างนะครับเพราะว่าปกติผมก็จะแบบว่าอยู่แค่ในที่โล่งๆใช่ไหมล่ะเพราะธีมของสังเวียนเราในวันนี้นั่นก็คืออุบัติการณ์ชิบูย่านั่นเอง ก็แถมตัว mod เนี่ยก็ยังอัปเดตจากเก่าเยอะมากๆเลยนะครับผมก็เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าในวันนี้เนี่ยแต่ละตัวละครจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับผมสังเวียนในวันนี้เนี่ยจะเดือดแค่ไหนเอาว่าทุกคนพร้อมแล้วเจอเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าผมไปกันเลยโอเคครับผมเรามาเริ่มจากราวแรกเลยดีกว่าผมนี่อันนี้นะครับผมเป็น3ตัวละคร3เกลอนะครับจะมีอิตาลีเมกุมิแล้วก็โทโดนะครับผมใช้3ตัวนี้เนี่ยมาปะทะกับคุณลุงจิโร่นะครับผมซึ่งจริงมันต้องมีรุ่นพี่อิโนะนะครับแต่ว่าตอนนี้ใน
Okay.
mod มันยังไม่มีนะฮะเอาเป็นว่าไปดูกันดีกว่านะครับผมว่าในอนิเมะกับในเกม Minecraft จะต่างกันไหมถ้าพร้อมแล้วแล้วก็1 2 3ไปโอเคตอนนี้คุณลุงโอ้โหโดนยำตีแล้วยังไม่ทันจะเริ่มเลยนะเอาเพื่อวันนี้โอเคตีครับผมนะตอนนี้ทุกคนรุมไปที่คุณลุงแล้วนะคุณลุงก็ เป็นโอ้ยตายแล้วอะไรเนี่ยไม่เห็นอืดเลยนะครับเปิดมาเก็บชิวๆแล้วปะโถเอ้ยนะ ไม่เท่าไหร่ โอเคผมมาต่อกันรอบที่2เลยแล้วกันนะครับรอบนี้นะเราจะมาอยู่ที่ศึกของพ่อลูกสุดเดือดนั่นเองนะครับผมนั่นก็คือเมกุมิและกับโทจิฟูชิงุโร่นั่นเอง มาผมระหว่างเมกุมิกับโทจินะครับสองคนนี้ใครจะเป็นผู้ชนะกันนะเพราะว่าต่างคนเนี่ยก็ต่างมีดีคนละแบบนะครับผมโอเคเป็นว่าพร้อมแล้วนะถ้าพร้อมแล้ว1 2 3ไป โอเคก็จะนี้มาแล้วโอ้โหโทจิโอ้โหวาบเร็วมากนะไม่ทันไรเลยครับผมเลือด400นะกับเมกุมิเลือด300หรือเปล่าไม่ 470นะน้อยมากนะแต่ว่าเมกุมิตัวนี้เมกุมิยังไงโอ้โหเดี๋ยว
Okay.
อันนี้มีดาบคาตานะนะเมกุมิใช้ดาบ iron เหรอดาบ iron มันน้อยจังเลยเอ้าโอเคเอาจังหวะนี้เอาตีกันไปครับตอนนี้เดี๋ยวเมกุมิยังไงเอาตายแล้วนะโอ้โหไม่ทันไรโทจิเก็บหมดนะครับผมยกตีนะแหมคนพ่อก็โหดเกินนะครับผมโคตรหล่อโคตรเท่ก็อันตรายโอเคผมเราขยับเลเวลมาโหดมากขึ้นดีกว่านะครับวันนี้คือเจ้านี่ครับผม มาฝั่งของคำสาปกันบ้างนะครับรอบนี้นะผมให้คำสาป4ตัวเลยนะครับมีโจโกฮานามิดากอนนะและมาฮิโตะนะครับผมซึ่งเห็น setlist อย่างนี้เนี่ยแน่นอนนะครับจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากจานโกโจนั่นเองโกโจของเรานะครับผมก็มาดูดิพอมาเป็นอย่างเงี้ยไม่มีเล่ห์เหลี่ยมเนี่ยโกโจจะสามารถเอาทั้ง4คนนี้ลงได้หรือไม่นะครับผมมาแต่ว่าตอนนี้ไม่มีเกโทนะแต่ไม่เป็นไรเกโทก็ไม่ได้มีผลอะไรกับเราอยู่แล้วนะครับผมเอาว่าถ้าพร้อมแล้ว3 2 1ไป โอเคตอนนี้โกโจมาแล้วครับผมนะอุ้ยบัสภาพแบบเลือดอาบด้วยนะครับผมโกโจบอกอาบแล้วไงเลือดอาบแล้วไงตัวนี้ก็โอ้โหโจมตีใส่ไม่ยั้งว่ะตัวนี้นี่โกโจใส่ไม่ยั้งนะครับใส่ใครบ้างก็ไม่รู้นะครับเอาตัวนี้เอาฮานามิก่อนนะครับผมโอ้โหเลือกได้ถูกตัวจริงเอาฮานามิก่อนเก็บฮานามิตัวแรกนะครับตัวนี้ฮานามิยังไงฮานามิเจ็บอุ้ย อุ้ยโจโกะกลางอาณาเขตนะครับผมแต่ว่ายังไงโกโจบอกแล้วไงครับผมไม่สนใจนะเฮ้ย ฮานามินี่โดนแบบโดนผลักกระเด็นออกนอกอาณาเขตเลยนะเนี่ยเดี๋ยวน้องบาเลียนะครับใจเย็นนะครับตอนใจเย็นนะครับโกโจบอกว่ายังชิวๆอยู่นะยังชิวๆอยู่แล้วไงการเขตแล้วไงไม่กลัวนะครับผมเก่งไม่กลัวกลัวมาเยอะหรือเปล่าก็ไม่กลัวเหมือนกันตอนนี้โอเคฮานามิแตกหนึ่งนะครับผมสวยพี่สวยนะฮะเอาไว้ตัวนี้ฮานามิแตกแล้วนะเอ้าแตกหมดแล้วนะเหลือแค่โจโกะเท่านั้นนะครับผมการอาณาเขตฆ่าเพื่อนเปล่าเนี่ยอ๋อไม่ใช่นะผมมีหาไมโตะด้วยรอบนี้มีไมโตะด้วยป่ะเดี๋ยวยังไงนี่โกโจบอกใจเย็นเฮ้ยโกโจเจ็บเหรอวะเนี่ยเป็นไปได้เหรอวะทำไมโกโจใจเย็นโกโจใจเย็นไม่เอานะไม่โดนผนึกนะไม่เอานะโอเคตัวนี้ตีกันไปครับผมค่อยๆไปนะฮะค่อยๆไปโกโจยังไงเป็นยังไงเอาวันนี้ก่อนโจโกะจะตายแล้วนะอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวยังไงใช้พลังหน่อยเลยโอเคแตกหนึ่งนะครับตอนนี้เหลือฮามาฮิโตะนะครับนะฮาฮิโตะกับโกโจมาฮิโตะกับโกโจยังไงยังไงเอาเว้ยฮาฮิโตะก็มีอาวุธของมันนะมีอาวุธเหมือนกันแต่โกโจบอกแล้วยังไงไม่สนใจนะครับขอแค่ฟันให้เข้าก็พอโอเคนี่ตีไม่เข้าเลยนะครับโกโจเอาจริงแล้วตีไม่เข้าเลยยังไงยังไงมาฮิโตะมาฮิโตะจบไหมจบไหมยังไงเฮ้ยโอ้โหโดนเวียน โดนเวียนด้วยโอ้โหโคตรแรงอ่ะโอเคจะดียังไงจบไหมโอเคยังอีกยังอีกยังอีกเอ้ยเรียบร้อยครับผมจบสักทีนะหุยโคตรโหดเลยนะครับผมเลือดคือเลือดไม่ลดเลยนะไหมตีไม่เข้าเลยนะถ้าเกิดว่าโกโจเอาจริงนะฮะรู้สึกเหมือนเมื่อกี้มันอาจจะแบบเพราะว่าโกโจอยู่ในแบบว่าอาณาเขตของโจโกะหรือเปล่าก็เลยแบบโดน damage เยอะนะแต่ว่านี่ตีไม่เข้าเลย แม่พี่ก็โหดเกิน โอเคผมมาต่อกันที่เราถัดมาดีกว่ารอบนี้นะครับผมมากันที่แก๊งโรงเรียนสายเวทกันดีกว่านี่โอเคครับผมนะก็จะมีประมาณนี้นะครับเราดูมีน้องแพนด้าด้วยนะดูน้องแพนด้าน่ารักมาก นะครับผมก็มีนุปกินะครับผมโทโดนะฮะยูจินะครับผมมากิเมกุมิแล้วก็แพนด้านะครับผมเห็นขนาดนี้มาเยอะขนาดนี้เนี่ยก็ขอลองบอสใจอย่างสุคุนะหน่อยละกัน มาดูดีกว่านะครับว่าอยากจะรู้จังเลยว่าสุคุนะเนี่ยจะเอาทั้งหมด6ตัวนี้ลงหรือเปล่านะครับผมนะอยากจะรู้จริงเลยนะฮะโอเคถ้าพร้อมแล้วแล้วก็3 2 1 ไป โอเคสุคุนะมาแล้วโอ้โหเปิดมาก็ฟันหมูแล้วก็แต่เลือกเอาอิยูตาโรริก่อนแล้วกันนะครับผมนะโดโดบอกแล้วไงไม่ได้ไม่ได้อย่าทำ brother brother โอ้ยตัวนี้อิตาโรริจะตายแล้วเราไม่ทันอะไรเลยเอาตัวนี้เอามากิช่วยหน่อยมากิช่วยหน่อยโอ้โหโอเคเมกุมิมาแล้วนะเมกุมิมาช่วยแล้วโอเคตอนนี้ยังไงเอายูจิน่าจะตายแล้วนะครับไม่น่ารอดนะขนาดนี้นะแต่ว่าสุคุนะก็ยังแบบโดนอัดมุมอยู่เลือดไม่ลดเลยนะเนี่ยอุ้ยมีการยิงไฟ arrow ด้วยนะครับแต่ว่าประเด็นคือตอนนี้ยังไงตอนนี้เหลือกี่ตัวเนี่ยไม่รู้นะครับผมตอนนี้ต่างคนต่างตีนะครับผมสงสัยว่าอินุมากิเลยโอ้ยอินุมากิไปทำอะไรตรงนี้ผมทำการ TP รวมกันแล้วกันรวมกันหนึ่งทีนะมาฮะโอเคตอนนี้ไปต่อครับผมตอนนี้ยังไงยังไงโอเคอุ้ยใครกลางเขต อุ้ยเมกุมิกลางอาณาเขตนะครับผมยาบอกนะว่าจะทำการอัญเชิญโอ้โหสุนัขกลาง เอ้า ตายหมดนะครับผมโอ้โห เมกุมิอุตส่าห์แบบกลางสวยแล้วอะแต่ว่าสุคุนะกลางแบบอาสมซ่อนมารซะก่อนนะครับผมเรียบร้อยเลยนะฮะแตกนะครับผมสุดยอดนะฮะตัวบั๊กอย่างนี้แหละโอเคผมรอบนี้ขยับมาที่รุ่นใหญ่กันบ้างดีกว่าครับผมนี่มามียูตะนะครับผมเมเมนะครับผมแล้วก็คุณนานามินั่นเองนะครับผม3ตัวนี้ปะทะกับมาฮิโตะแล้วกันนะครับผมคิดว่าถ้าเกิดว่าสุคุนะเนี่ยน่าจะไม่รอดอยู่ดีนะฮะอ่ะเราสู้กับมาฮิโตะดูนะครับผมดูสิว่าจะเอาลงไหมอยากรู้จริงๆเลยถ้าพร้อมแล้ว1 2 3ไป โอเคจอนนี้มาครับผมนะโอ้โหเปิดมาเอาโหเปิดมาก็เรียกลิกะออกมาก่อนเลยครับผมนะโอเคโอคุสุบอกไม่ต้องคนอื่นไม่ต้องเลยพี่นั่งไปเลยเดี๋ยวผมจัดการเองนะครับตอนนี้โอ้โหตอนนี้มาฮิโตะโดนยูตะนัวแล้วเอาไปทันอะไรเลยโอ้โหเอาลิกะก็ไล่ด้วยนะครับไม่ยอมปล่อยนะโอเคมาบอกจนมุมแล้วไงวะฮะเฮ้ยผมให้คนอื่นมาช่วย คนอื่นช่วยทำงานหน่อยเร็วเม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 ไม่ตีเลยเหรอเมเมบอกไม่ยุ่งแล้วกันนะปล่อยให้เขาทำงานไปนะผมโอเคได้อยู่นะครับผมโอ้ว้าวผมประเมินความสามารถผิดปะเนี่ยรู้สึกว่าจริงแค่ยูตะตัวเดียวก็น่าจะเกือบชนะแล้วนะครับผมไม่ต้องมีเมเมก็ได้นะแต่นี้ยังไงยูตะนัวไปนัวไปเอาไปโอเคโอเคครับผมได้อยู่นะผมว่าถ้าสู้กับสุนะเองก็ไม่รอดนะแต่ว่าพอเป็นอย่างนี้ได้อยู่นะครับตีได้อยู่โอเคโอ้โหแมปพังนะพังหมดโอ้ทำไมสู้ที่เรียบๆไม่ได้เหรอวะเฮ้ยตอนนี้ยังไงมาฮิโตะใกล้จะตายแล้วอีกนิดเดียวนะครับผมจริงๆมาฮิโตะสามารถกางอาณาเขตได้แต่ว่าเขาเลือกที่ไม่กางนะครับผมบอกแล้วไงมันไม่ต้องกางหรอกไอ้พวกนี้แหละ มันจะตายนิดเดียวเดียว80แล้วครับผมแต่ก็ยังไม่ได้ขนาดนั้นนะโอเคเอาเมเมไปไหนแล้วเดี๋ยวเมเมตายแล้วเหรอเอาเมเมไม่นะโอเคตอนนี้มาฮิโตะเหลือแค่ เหลือเล็กแค่นิดเดียวเดียวยังไงยังไงหนึ่งหนึ่งแล้วก็โอ้โห เรียบร้อยครับผมอุ้ยนานามิตายเหรอโอ้โหเดี๋ยวนะเหลือแค่โอคาสึตัวเดียวนะครับผมซึ่งมันก็น่าจะต้องรอดอยู่แล้วโอคาสึนะฮะโอ้ยก็ถือว่าไบโตะมันก็โหดจริงแหละนะอันนี้ก็ต้องยอมรับนะฮะ โอเคผมมากันที่ boss fight กันบ้างดีกว่าครับผมนะอันนี้น่าจะเป็นคู่ที่หลายคนรอคอยนะครับผมนั่นก็คือสุคุนะปะทะโกโจซาโตรุนั่นเองซึ่งโกโจเนี่ยจะมีอยู่2แบบนะครับผมรู้สึกใน mod นี้นะจะมีแบบว่าโกโจปกตินะครับผมกับโกโจแบบสคูเดนะซึ่งผมคิดว่าโกโจสคูเดมันน่าจะโหดน้อยกว่าโกโจปกตินะครับแต่ว่าสุคุนะก็มี2ร่างเหมือนกันนะมีแบบร่างแบบปกตินะครับผมกับร่างแบบเรียลเมนนะฮะซึ่งเอาไปร่างปกติก่อนละกันนะครับผมเอามาดูดีกว่าว่าถ้า2ตัวนี้เนี่ยมาปะทะกันจะเป็นอย่างไร มาถ้าพร้อมแล้วแล้วก็3 2 1ไปเลยครับผมโอเคเดี๋ยวนี้มาสุคุนะเปิดก่อนนะครับผมโกโจก็บอกว่าแล้วไงเปิดก่อนแล้วไงครับผมนะเฮ้ยแต่โกโจโดน damage นะเนี่ยโกโจก็โดน damage ว่ะไว้ตัวนี้สูสีมวยถูกคู่แล้วตอนนี้มวยถูกคู่นะฮะหุย อุ้ยกูนะกลางอาณาเขตแล้วไม่ทันไรครับโอ้โหอย่ากลางอาณาเขตเยอะได้ไหมที่แบบผมพัง <laughs> แบบผมพังนะโอเคช่างมันไม่สนใจแล้วตอนนี้ map พังก็พังนะครับผมโอเคเอ้าเฮ้ยเดี๋ยวพื้นมันมีพื้นมันร่วงได้ด้วยเหรอเดี๋ยวอย่าร่วงกันนะพี่นะใจเย็นนะใจเย็น เอาไว้ต่างคนต่างฟาดฟันนะครับยิงกันมายิงกันมายิงกันมายิงมายิง arrow ยิงสอนไฟไม่โดนนะครับไม่โดนไม่เป็นไรนะครับโกโจยังไงโอ้โหผมเสียวตกจริงๆเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้อยู่ได้อยู่ตอนนี้โกโจจะตายแล้วเหรอเฮ้ยโกโจเดี๋ยวก่อนโกโจ ไม่นะโกโจ ตายซะแล้วนะฮะเฮ้ยสุคุนะมันโหดขนาดนั้นเลยเหรอวะนะพี่แกก็โหดเกินลงไปเลยไป โอเคผมรอบนี้นะงั้นผมลองเปลี่ยนเป็นโกโจแบบนี้บ้างดีกว่านี่โกโจแบบน่าจะเป็นร่างโหดสุดนะครับผมมาปะทะกับสุนัขธรรมดาเลยนะฮะดูสิผลจะเปลี่ยนไหมอ่ะพร้อมแล้วไปเลยโอเคจากนี้มาผมนะขออีกรอบหนึ่งนะเป็นการ rematch นะฮะเป็นการแก้มือโกโจแก้มือหน่อยเร็วหวังว่าร่างนี้จะโหดขึ้นนะครับตอนนี้โกโจอุ้ยไม่เข้าเลยนะเอ้ยได้อยู่นะได้อยู่ได้อยู่โอเคตอนนี้ทั้งสองคนสู้กันดูเดือดมากนะครับผมสุคุนะ damage เข้าแล้วแต่โกโจไม่เข้านะครับอ้าวเลยตัวนี้สูสีนะครับผมสูสีเอาฮิวแล้วฮิวเร็วมากนะฮะโกโจยิงไป
Okay.
ยิงสีแดงไปนะครับผมแต่ก็ไม่ค่อยโดนเท่าไหร่ไม่เป็นไรโกโจใจเย็นโกโจนายทำได้นายทำได้โกโจซาโตรุโอเคอุ้ย damage โกโจไม่เข้าเลยครับผมนะอ้าวแล้วไงอ้าวแล้วไงรอบนี้เดือดมากๆนะครับเดือดมากๆนะโอ้ยแต่โก โจจะฮิวทำไมไม่ต้องฮิวปะทะกันไปเลยตรงๆนะครับเอาแล้วกลางอาณาเขตนะครับผมแต่กลางอาณาเขตแต่โกโจก็กลางเหมือนกันนะต่างคนต่างกลางอาณาเขตอ้าวเว้ยอ้าวเว้ยมวยคู่เอกจริงนะจังหวะนี้นะฮะนี่อาณาเขตสู้กันนะเป็นการกลางอาณาเขตสู้กันเห็นไหมพื้นนะโคตรเท่เลยนะครับโอเคตอนนี้เราจะเจ้ากันนะช่างมันนะตอนนี้โดนตีนัวอยู่ยังไงเอ้ยอย่าบังอย่าบังโกโจเอาโกโจถอดผ้าปิดตาแล้วขอเอาจริงมากนะครับโอเควิ damage มันสูสีมากท่านผู้ชมตอนนี้อยู่ที่ว่าใครจะน้อยกว่าใครแล้วเอ้าตอนนี้โกโจทำไมโกโจโดนนะถอดผ้าปิดตาแล้วโดนเลยเหรอใจเย็นดิพี่ใจเย็นก่อนพี่ใจเย็นก่อนโอเคถ้าวันโกโจบอกพอฮิวได้อยู่นะฮะอ๋อมันโดนเพราะอาณาเขตสกุน่านะโอเคอาณาเขตหมดแล้วเว้ยเป็นไงอาณาเขตหมดแล้วตัวนี้โกโจสู้เขาสู้เขาโกโจสู้สู้โกโจสู้ตายจะไปไกลว่าตอนนี้โกโจเป็นฝ่ายเสียเปรียบไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมแต่ว่า ทั้งสองคนยังสู้กันยังดูเดือดนะครับตอนนี้เอาดิตอนนี้โกโจอัดสุคุนะต้อนเข้ามุมนะครับเข้ามุมไปเข้ามุมไปอย่าล่วงกันก็พอนะพี่นะ ผมแล้วเสี่ยวล่วงกันเหลือเกินโอเคตอนนี้มาผมมาผลักกันไปผลักกันไป มาดิมาดิโอ้ต่างคนต่างฮิวนะเอาเลือดเต็มแล้ว เฮ้ยไม่ใช่อะไรนะคือวันนี้มันจะจบไหมเนี่ยฮะสู้กันอย่างเงี้ยโอ้ยพี่เนาะดูนะฮะเอาสู้กันไปสู้กันมาผมว่านะไอคนชนะมันคือคนที่ผลักอีกคนหนึ่งตกลงไปก่อนเนี่ย ได้เป็นอย่างนั้นนะดูดิไม่ลดเลยนะฮะต่างคนต่างสู้กันไปเรื่อยๆนะครับผมยกเว้นว่าจะต้องการอาณาเขตสู้กันอะถึงจะแบบถึงจะรอดนะแล้วดูดินี่ขนาดแค่แบบสู้กันไม่ได้ปล่อยพลังเต็มที่นะแบบพังหมดนะครับผมโอ้โหสุดยอดนะครับสองคนนี้พลังนี้เหนือฟ้าจริงๆนะครับผมโอเคตอนนี้สุคุนะโดนบ้างละจะเอาหน่อยได้ไหมโอ้ไม่ได้เลยว่ะโอเคตอนนี้สองคนนี้กางอาณาเขตสู้กันอีกแล้วแล้วเอาตอนนี้ต่างคนต่างต้อนกันจนมุมนะครับเราดูเลือด คือลดไปเยอะมากนะครับผมสุคุนะตอนนี้เลือดเหลือ500โกโจเลือดเหลือ600ผมเลยเว้ยเลือดสูสีกันมากนะครับตอนนี้แต่ว่าโกโจยังได้คุมความได้เปรียบอยู่นะครับผมยังอัดสุคุนะต่อเนื่องนะครับผมเว้ยสุคุนะรอบนี้เนี่ยจะพลาดท่าอย่างนั้นเหรอไม่รู้นะครับตอนนี้สุคุนะโดนโกโจอัดจนมุมเลยนะครับผมมึนด้วยน่าจะโดน skill โกโจไปนะเพราะว่าเมื่อกี้โกโจกางอาณาเขตนะครับเอาเว้ยตอนนี้โกโจอัดสุคุนะตอนเข้ามุมนะครับผมเข้ามุมหนักมากตอนนี้เลือดเหลือ300นะสุคุนะยังไงสุคุนะนายจะพลาดท่าแล้วอย่างนั้นเหรอนายจะอุ้ย โอเคเอากลางอีกแล้วนะครับผมเอากลางอีกแล้วโอเคช่างมันนะครับใครจะกลางไม่รู้นะครับตอนนี้ต่างคนต่างนัวใส่กันนะเอาเว้ยเอาเว้ยโคโจ เหนือฟ้าว่ะเหนือฟ้าใต้ล่าข้าประเสริฐที่สุดนะครับตอนนี้ยังไงเอาเว้ยตอนนี้โกโจครับผมอาซาคุนะโดนนัวนะครับสุนะโดนอาณาเขตไปนะน่าจะ stun อยู่นะตอนนี้น่าโดนติด stun นะครับผมโดนอัดโดนรัวเข้ามุมแล้วเข้ามุมแล้วยังไงตอนนี้เลือดเหลือ100กว่าเดียว100เดียวก็นิดเดียวนิดเดียวโกโจเร็วเร็วเร็วจะชนะแล้วนิดเดียว แล้วก็โอ้โห เรียบร้อยครับผมโกโจซาโตรุชนะไปนะฮะว้าวสุดการสู้ที่ดุเดือดมากนะครับผมนี่แบบมันจริงว่ะอ้าว เอาล่วงไปแล้วเหรอ โอเคผมก็ คุณนี้ก็ประมาณนี้แหละนะฮะมากันที่รอบสุดท้ายนะครับรอบนี้นะฮะไหนๆก็ไหนๆละขอล่างนัวสุดแล้วกันนี่ครับผมเฮียเมนสุคุนะของแท้นะฮะร่างแบบร่างสุดเฟี้ยวนะครับร่างแท้จริงนะฮะเห็นไหมโหดมากนะครับผมมารอบนี้ผมจะให้2ตัวเลยนะครับผมจะให้ทั้งโกโจแล้วก็โอคาสึเลยนะครับผมรู้สึกว่าเรียวเมนสุคุนะเนี่ยมันจะ advance อีกขั้นหนึ่งเลยนะฮะ
Okay.
อ่ะโอเคมาดูดีว่าโกโจเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยจบสุคุนะร่างที่อยู่ในยูจิได้แล้วจะสามารถตบสุคุนะจริงๆได้หรือเปล่าถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยโอเคตอนนี้โกโจมาเปิดมากระโดดทองอุ้ยเปิดมาเลือดก็จะแตกแล้วอ่ะอุ้ยรอบนี้มาใส่แว่นแบบนี้นะโอเคไม่เหมือนกันนะโอเคช่างมันนะผมว่าโกโจเริ่มจะไม่ไหวแล้วนะครับต้องเอายูตะมาช่วยนะครับผมโกโจให้โกโจพักก่อนเปิดโกโจจะตายแล้วเอ้าโกโจยังไม่ตายเอ้าโกโจตายแล้วครับผมนะยังไม่ทันไรเลยยูตะ เฮ้ยตายหมดแล้วนะโอ้โห คือพอเป็นสุนัขร่างทีก็ เอ้าออริกะไม่ตายนะแต่ว่า ยูตะตายไปแล้วนะฮะเอาจบแล้วพอเป็นสุคุนะร่างจริงนี่โกโจทำอะไรไม่ได้เลยนะครับผมแบบเทพแห่งคำสาปจริงอ่ะต้องยอมนะอันนี้ก็โหดเกินไม่มีใครทำอะไรพี่ได้หรอกขนาดนี้เลยครับผมนะก็อ่ะโอเคผมก็ประมาณนี้ในการผมสังเวียนมหาเวทผนึกงานในครั้งนี้เป็นยังไงบ้างครับผมนะก็หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบกันนะครับถ้าเกิดว่าใครเนี่ยจะให้ผมเอาตัวไหนจับตัวไหนมาปะทะกันอีกก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมแต้มซีขอตัวลาไปก่อนถ้าเกิดชอบจะลืมกดไลค์กด
Okay.
subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการคลิปต่อไปด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่หน้าสวัสดีขอลาไปก่อนสวัสดีครับผมไปจ้าบ๊ายบาย